สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับอีกครั้งนะคะเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาบริหารการผลิตและการดำเนินงาน วันนี้เป็นตอนที่ 3 ของ EP 3 จำง่ายค่ะ แต่ EP 3 นี้สำคัญนะคะสำหรับตอนที่ 3 นี้ เนื่องจากว่าเป็นสาระสำคัญ และผู้เรียนทุกคนควรจะได้นำไปประยุกต์ใช้กับกรณีศึกษาที่เป็นการนำเสนอรายงานรายบุคคล ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป อาจารย์ขอแชร์สกรีน เพื่อให้นักศึกษาได้ติดตามบทสรุปของตอนนี้ค่ะ สำหรับตอนที่ 3 นะคะของบทที่ 3 นะคะ เป็นเรื่องของรูปแบบในการวางผังของสถานประกอบการ นักวิชาการหลายท่านได้ศึกษาอาจารย์ได้สรุปมาเป็นรูปแบบของการวางผังสถานประกอบการ ได้ออกเป็น 4 รูปแบบนะคะ มาดูรูปแบบแรกค่ะ แบบแรกนั้นเป็นเรื่องของ Product Layout การวางผังตามผลิตภัณฑ์ เป็นการกำหนดผังการทำงาน และการใช้ทรัพยากรตามลำดับการผลิต หรือเป็นระบบแถว ถูกออกแบบตามข้อกำหนดของผลิตภัณฑ์ แบบนี้การไหลของงานจะมีประสิทธิภาพ โดยเคลื่อนย้ายจากสถานีงานนะคะ หรือที่เรียกว่า Workstation เหมาะสำหรับการบริหารการผลิตที่มีปริมาณมากๆนะคะ หรือที่เรียกว่า Standard Product นะคะ ซึ่งความต้องการของลูกค้าค่อนข้างแน่นอน และมีปริมาณความต้องการสูง ดังนั้นฝ่ายผลิตจะดำเนินการทำซ้ำกันไป และใช้กับการผลิตชนิดที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง เป็นการวางเครื่องจักรตามชนิดของผลิตภัณฑ์ที่ผลิต โดยในแต่ละสายการผลิตหรือ production line หรือสายการประกอบ assembly line เครื่องจักรจะวางเรียงตามลำดับ และการดำเนินงานจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันตามสายพานลำเลียง การวางเครื่องจักรในลักษณะนี้อาจจะเป็นลักษณะของ U shape O shape L shape หรือ S shape ก็เป็นได้นะคะ ก็ตามแต่ความเหมาะสม มาดูภาพตัวอย่างกันค่ะ สายการผลิตที่ 1 ทำการเลื่อยขัดทาสี ผ่าน Workstation 1 2 3 และ 4 ได้ออกมาเป็นสินค้า A สายการผลิตที่ 2 เลื่อย ใส ทาสีบรรจุ ผ่าน Station 1 2 3 4 และ 5 ได้เป็นสินค้า B จากภาพนะคะ เราก็จะแสดงให้เห็นตัวอย่าง product layout ตัวอย่างการวางผังแบบผลิตภัณฑ์ของโรงงานผลิตไม้ยางพาราแห่งหนึ่ง เพื่อนำมาประกอบเป็นสินค้าไม้ประเภทต่างๆ เช่น การประกอบของเล่นเด็กจากวัตถุดิบไม้ยางพารา จะเริ่มต้นจากการเลื่อยสายทาสีบรรจุ แล้วได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปรอจัดจำหน่ายนะคะ แสดงไว้ในสายผลิตภัณฑ์หรือ Product Line ที่ แสดงให้เห็นดังภาพก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับข้อดีข้อเสียนักศึกษาสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ใน e-book ซึ่งอาจารย์ได้แขวนลิงก์ของ e-book ไว้ในต้นคลิปแล้วนะคะ มาดูตัวอย่างกันอีกกรณีศึกษาหนึ่งนะคะสำหรับกรณีศึกษานี้เป็นลักษณะคล้ายตัว S หรือ S shape เริ่มจากการวางผังตามผลิตภัณฑ์ในการผลิต น้ำอัดลมชนิดหนึ่งนะคะ จะได้ขวดเปล่า เครื่องล้างขวด ขวดสะอาด หลังจากนั้นเป็นขั้นตอนที่ 4 ก็คือมีการตรวจสอบก่อนบรรจุ ผ่านเครื่องบรรจุ ปิดฝาพิมพ์วันที่ มีการตรวจสอบหลังบรรจุนะคะ เพื่อมาตรฐานการคุณภาพก็มีการฆ่าเชื้อ ได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป หลังจากนั้นก็จะมีการบรรจุลงลัง ขนย้ายแล้วก็เก็บเข้าคลังถ้ายังรอจำหน่ายนะคะ มาดูแบบที่ 2 ค่ะ การวางผังตามกระบวนการภาษาอังกฤษใช้คำว่า process layout การวางผังสำหรับงานที่ผลิตสินค้าแต่ละแบบต้องใช้ชิ้นส่วนต่างๆ มากและหลากหลาย มักจะใช้การผลิตตาม กระบวนการ ซึ่งการผลิตแบบไม่ต่อเนื่องนะคะ เป็นลักษณะของการผลิตแบบไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการผลิตแบบไม่ต่อเนื่องจะมีการ จัดวาง เครื่องจักรที่มีลักษณะการใช้งานเหมือนกัน เข้าไว้ในพื้นที่ส่วนเดียวกัน มีลักษณะเป็นศูนย์กลางการทำงานค่ะ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Center Station ของโรงงานอีกทั้งยังจัดให้มีเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน จัดวางไว้ในกลุ่มเดียวกัน อาจารย์ขอยกตัวอย่างเช่น เครื่องบดก็จะอยู่อีกศูนย์ของการทำงานหนึ่ง ส่วนเครื่องเจาะก็จะอยู่อีกศูนย์การทำงานหนึ่งสำหรับการวางผังการผลิตแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับการผลิต ในปริมาณที่ไม่มากค่ะ สินค้ามีรูปแบบที่หลากหลาย ตามความต้องการของลูกค้า รวมทั้งทราบจำนวนแน่นอน หรืองานเป็นหน่วย สินค้าแต่ละชนิดมีกรรมวิธีการผลิตที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าหนึ่งสายผลิตภัณฑ์จะมีกระบวนการไหลที่ผ่านเครื่องจักรตัวเดียวกันนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูภาพตัวอย่างกันนะคะสำหรับภาพตัวอย่างนั้นนะคะ การมีมากกว่าหนึ่งสายผลิตภัณฑ์ก็จะแสดงให้เห็นตามตัวอย่างกระบวนการนะคะ โรงงานที่มีผังโรงงานตามกระบวนการหรือ process layout นะคะ สำหรับ process layout นั้นเนี่ยก็จะมีดังภาพนะคะเริ่มต้นจากวัตถุดิบนะคะ เริ่มต้นจากวัตถุดิบนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นการขัดทาสีบรรจุและได้สินค้า A มาเครื่องบรรจุก็จะเป็น one machine many product หนึ่งเครื่องจักรทำงานได้หลายอย่างนะคะบรรจุออกมาเป็นสินค้า A และ B นะคะสินค้า B นั้นจะได้เริ่มต้นจากวัตถุดิบเลื่อยใสเคลือบเงาแล้วก็ผ่านกระบวนการบรรจุแล้วก็ได้สินค้า B ออกมานะคะจากภาพข้างต้นนะคะจะแสดงการจัดวางเครื่องจักรโดยให้สังเกตสายผลิตภัณฑ์นะคะ จะเห็นได้ว่าเครื่องทาสีนะมีความสามารถเครื่องบรรจุนะคะมีความสามารถที่จะทำงานได้2อย่างนะคะ เครื่องทาสีก็เช่นเดียวกันก็จะมีความสามารถในการทำได้2อย่างเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับข้อดีข้อเสียผู้เรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ใน e-book นะคะ เอาละค่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ภาพตัวอย่างนี้เป็นการวางผังโรงงานตามกระบวนการเช่นสถานประกอบการซึ่งทำโรงงานซีเมนต์อัดแรงแห่งหนึ่งฝ่ายโรงงานจะรับคำสั่งซื้อจากลูกค้าที่มากและหลากหลายอาจจะเป็นแผ่นพื้นทางเดินเสาคอนกรีตขนาดต่างๆนะคะหรือว่าเป็นซีเมนต์ชิ้นเล็กก็ได้หลังจากนั้นก็จะขึ้นรูปและได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ตามแบบที่ลูกค้าต้องการนะคะ เพราะฉะนั้น One Machine Many Product 1 เครื่องจักรทำงานได้หลายอย่างนะคะเครื่องจักรที่สามารถแบ่งออกมาเป็นทรายหยาบนะคะทรายละเอียดนะคะเทออกมาเป็นทรายหรือเป็นหินก็ได้เพราะฉะนั้น One Machine Many Product ก็หมายถึง 1 เครื่องจักรสามารถทำงานออกมาได้2สายหรือมากกว่านั้นนะคะในสายผลิตภัณฑ์ ค่ะ คราวนี้นะคะเราจะมาดูภาพต่อเนื่องกันไปนะคะในภาพที่ 3.9 ซึ่งได้เห็นแล้วนะคะ ทีนี้ เราจะให้เห็นข้อเปรียบเทียบระหว่างการวางผังตามผลิตภัณฑ์ค่ะ กับการวางผังตามกระบวนการค่ะ สำหรับการวางผังตามผลิตภัณฑ์นั้นนะคะจะเป็นการจัดวางเครื่องจักรตามสถานีงานมีความต่อเนื่องมีความรวดเร็วกว่านะคะบดก่อนถึงจะกลึงได้เพราะฉะนั้น ผลิตภัณฑ์ มากผลผลิตต่อหนึ่งเครื่องจักรอเนกประสงค์ใช้งานเดียวเป็นแบบอัตโนมัติมากกว่า แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นการวางผังตามกระบวนการหรือ process layout จะเป็นลักษณะศูนย์กลางการทำงานมีความไม่ต่อเนื่องของการไหลสินค้าความเร็วอาจจะช้ากว่าเพราะ1ศูนย์เครื่องจักรกลึง1เครื่องบดก็จะแบ่งแยกออกไปแต่ว่าหลากผลผลิต1เครื่องจักรหมายความว่าเครื่องจักรใช้ได้มากกว่า1งานผลิตตามกระบวนการนั่นเองรายละเอียดต่างๆก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ใน e-book นะคะ มาดูแบบต่อไปค่ะ แบบคงที่นะคะ การวางผังแบบ Fixed Position Layout เป็นการจัดวางแผนผังการผลิต โดยจัดให้ตัวผลิตภัณฑ์นั้นอยู่กับที่ ส่วนปัจจัยการผลิตเครื่องจักรอุปกรณ์คนวัตถุดิบ เป็นฝ่ายเคลื่อนไปรอบๆ ตัวอย่างได้แก่การผลิตอู่ต่อเรือเครื่องบิน รถไฟฟ้า หรือการปลูกสร้างอาคารเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังจะมีการวางผังแบบผสมค่ะ การวางผังแบบผสมภาษาอังกฤษใช้คำว่า hybrid layout เป็นการวางผังแบบผสม ซึ่งอาจจะเป็นการวางผังตามผลิตภัณฑ์ product layout และการวางผังตามกระบวนการผลิต process layout ตามแต่ระบบผลิตนั้นๆ ซึ่งฝ่ายโรงงานของสถานประกอบการจริงนั้น มักไม่ได้มีการวางผังแบบใดแบบหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ ก็มักจะใช้รูปแบบที่ผสมผสานกัน ตัวอย่างของการวางผัง ย่อยออกไปนะคะ เช่น การวางผังแบบเซลล์หรือ Cellular Layout Cellular Layout หมายความว่า ลักษณะของสายการผลิตที่ยากและซับซ้อนกว่า การวางผังแบบ Product และ Process เราจะเห็นได้ว่า cellular นั้นจะประกอบไปด้วย Process ย่อยๆนะคะ Process Layout จะเป็นเพียงหนึ่งเซลล์เดียวของ cellular เท่านั้นค่ะ และอีกแบบหนึ่งนะคะ การวางผังแบบยืดหยุ่นกระบวนการทำงานนะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า Flexible Manufacturing System อาจจะใช้ชื่อย่อว่า FMS ซึ่งเป็นการช่วยให้มีการพัฒนาระบบการทำงานที่ดี เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้มากยิ่งขึ้น และก่อให้เกิดประสิทธิผลได้ในที่สุด การวางผังแบบยืดหยุ่นกระบวนการทำงานนี้ จะมีประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะจะช่วยให้การทำงานที่ด้อยดีขึ้น สามารถขจัดปัญหาของการรองานได้ และลดความสูญเสียทั้ง 7 ประการ นี่คือรูปแบบนะคะตำราในต่างประเทศเขาจะบอกเราว่า รูปแบบที่ไม่ดีก็คือการที่นั่งเรียงกันนะคะ และวัสดุอยู่ตรงกลางแต่ว่าไม่ได้หันหน้าเข้าหากัน ที่ดีควรจะหันหน้าเข้าหากัน และภาพควรจะเป็นลักษณะของการดัดโค้งนะคะ เพราะว่าจะได้ประหยัดพื้นที่นะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นเส้นตรงเนี่ยพื้นที่ของฝ่ายโรงงานจะมีจำกัด เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราดัดโค้งให้เป็นรูปตัว U แล้วก็เราจะประหยัดพื้นที่ไปได้เกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ และนี่คือภาพตัวอย่างในประเทศไทยนะคะ การวางผังที่มีประสิทธิภาพก็คือควรจะหันเข้าหาวัสดุ และมีการแชร์วัตถุดิบด้วยกันนะคะ มีการดัดโค้งของการไหลของงานนะคะ จะช่วยประหยัดพื้นที่ในฝ่ายของโรงงานได้มากขึ้น และอีกตัวหนึ่งนะคะ การวางผังแบบจำลองสายการผลิตแบบผสมค่ะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Mixed Model Assembly Line หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นแบบจำลองสายการผลิตแบบผสมเป็นการจัดวางผังตามผลิตภัณฑ์ ร่วมกันกับ การวางผังตามกระบวนการหรือ process layout นั่นเองนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อาจารย์ขอฝากหลักเกณฑ์ในการวางผังของสถานประกอบการเอาไว้นะคะ ประกอบไปด้วย ช่องทางคล่องตัวสูงสุด จุดประสานงานดี มีเนื้อที่คุ้มค่ากับการใช้งาน มองผ่านได้มาก จุดเข้าถึงทำได้ง่าย หยิบจับสบายเพราะระยะทางสั้นสำหรับการเคลื่อนย้ายนั้นน้อยที่สุด หยุดไตร่ตรองเรื่องสภาพแวดล้อมในการทำงาน ผสมผสานการรักษาความปลอดภัยและใส่ใจการเคลื่อนย้ายวัตถุทางเดียว จะเห็นได้ว่าพื้นที่ของสถานีนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่โล่งคล่องตัวสูงสุดนะคะ ตรงบริเวณสนามบินเนี่ยจะเป็นสถานีงานที่ต้องปลอดสิ่งรบกวนนะคะ ก็จะเห็นได้ดังภาพ เราจะเห็นได้ว่าในฝ่ายของสำนักงานหรือออฟฟิศนะคะ ก็จะมีการประสานงานได้ดีนะคะ การประสานงานย่อมจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงาน เพราะฉะนั้นการวางผังโรงงานจะต้องคำนึงถึงการประสานงานระหว่างแผนกหรือระหว่างหน้าที่นะคะ ต้องสามารถประสานงานได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัว เพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้า และเกิดข้อผิดพลาดในการประสานงานนะคะ มาดูตัวอย่างของการใช้เนื้อที่นะคะ การใช้พื้นที่ที่จะต้องก่อให้เกิดประโยชน์ของการใช้สอยมากที่สุด ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งทีเดียว ต้องมองเห็นได้มาก เข้าถึงได้ง่าย ระยะทางสั้น การเคลื่อนย้ายน้อยที่สุด สภาพแวดล้อมการทำงานดี และต้องมีความปลอดภัยนะคะ และมีการเคลื่อนย้ายวัตถุทางเดียว ดังภาพที่แสดงให้เห็น จะเห็นได้ว่าการจัดวางนั้นมีระบบและมีประสิทธิภาพ และสิ่งที่ควรมีในการจัดระบบการจราจรในโรงงานก็คือไม่ให้มีการติดขัด โดยเฉพาะการเคลื่อนย้ายขนส่งวัตถุดิบและสินค้าสำเร็จรูปควรจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ